ครับสวัสดีครับผมเนมนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัท MG เอ เอส Group สุรินทร์ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า MG extender ดี ซี Grand นะครับตัวยกสูงรุ่นท็อปขับสองของเรา ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร เราเอาไปแต่งมาให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าแต่งเสร็จแล้วแนวนี้โดนใจไหมแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงหลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าสามารถแต่งได้ไหมวันนี้เราเอามาให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วว่าเจ้า เอ็ม จี กระบะพันยักษ์ของเราแต่งแนวออฟโรดแล้วออกมาในรูปแบบไหนนะครับวันนี้เราเอาไปทำอะไรกันมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ครับเรามาดูในส่วนของของแต่งกันเลยว่าเราเอาไปทำอะไรกันมาบ้างสำหรับเจ้า เอ็ม จี ตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยคือซุ้มล้อ ซุ้มล้อขนาดใหญ่เป็นของโชว์รูมของเรา แล้วก็ล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้วมาพร้อมกับซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ยกขึ้นหน้า สอง นิ้วหลัง สอง นิ้ว พร้อมกับโช้คอัพนะครับ Profender ทั้ง สี่ ต้นทั้งหน้าและหลังนะครับตัวนี้ด้านหน้าเราจะใส่เป็นสปริงยกสูง สอง นิ้วของ Iron Man และก็ด้านหน้าเป็นปีกนกคู่หน้าของ Iron Man ตัวนี้ปรับเปลี่ยนเพื่อยกสูงและก็ให้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นแม็กสเปคเดียวกันนะครับ ซีรีส์ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับมาพร้อมกับด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่หลังเนี่ยยกขึ้น สอง นิ้วเหมือนกันเป็นโช้คของ Profender และก็แหนบยกของ Iron Man นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับความยาวของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตรนะครับความสูงเดิมๆนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรความกว้างของกระบะ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ มิลลิเมตรความสูงของกระบะนะครับ ห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก สปีด ตัวนี้ระบบพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ Rack and Pinion ผ่อนแรงด้วยระบบไฮดรอลิก รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ หกจุดสาม เมตรนะครับ สำหรับจุดเด่นของเราเลยนะครับ ก็เป็นกระบะตัวเดียวที่มีดิสเบรกสี่ล้อในเรทราคาขนาดนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light ควบคุมการเปิดปิดอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว โทนสีภายในเป็นสีดำพร้อมเบาะหนัง ตกแต่งคอนโซลและภายในด้วยวัสดุ soft touch มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control หน้าจอแสดงผลอัจฉริยะพร้อม Apple CarPlay และ Easy Connect สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องพร้อม Power Outlet ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ช่องหน้าและ หนึ่ง ช่องหลัง ระบบความปลอดภัยมาพร้อมกับโครงสร้างนิรภัย Full Spec Frame ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว เอส ซี เอส ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ที ซี เอส ระบบช่วยในการออกตัวในทางลาดชัน เอส เอ เอส ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอส ดี ซี ระบบช่วยตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ที พี เอ็ม เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้า พร้อมกับเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ กล้องมองหลังขณะถอยพร้อมเสียงสัญญาณเตือนและเส้นกะระยะ กุญแจนิรภัยแบบ Immobilizer ปุ่ม Push Start ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ MG Extender ของเราพร้อมกับแต่งแบบนี้ ตอนนี้ เอ็ม จี Surin เอ เอส Group ของเรานะครับ มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถพร้อมแต่งแบบนี้ สวยๆ แบบนี้นะครับ กับตัวรถออปชั่นล้นๆ แบบนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมของเรา เอ็ม จี เอ เอส Group Surin นะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ เก้า นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ จากพวกเรา เอ็ม จี เอ เอส Group Surin นะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ